สวัสดีครับ เรามาดูการโกงเกมโพกันนะครับ การโกงเกมโพนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เกมเดียวนะครับ มันโกงได้หลายเกม มัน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 ต้องมันต้องมี Cydia ครับ Cydia Cydia ก็คือแอปแอปเถื่อนครับ เราต้องโอ้โหเติมเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ดูดูที่เงินครับ เงินผมเยอะครับ ผมแฮกมา ได้ ได้แค่บางเกมนะครับ ดูนี่ครับ เราเดี๋ยวรอดูนะครับ เงินจะเพิ่ม เดี๋ยวรออีกสักประเดี๋ยว มันก็จะเพิ่มให้แล้วครับ
ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกสิ่งนั้นที่เธอสัมผั
เนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่า น่า ได้ครับ เงิน เห็นไหมครับ เงินเพิ่มได้ครับ ก็แค่กดบายเท่านี้นะครับ กดบายรอแป๊บเดียว แล้วมันก็จะขึ้นเงินให้ครับ เย่ โอ้เย่ สวัสดี เอาพูดสิครับ มันไม่พูดครับ อย่ามองหน้าพูดดิ ครับ จากนั้นพอเงินขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กดยกเลิกไปเลยครับ ไม่ต้องหรอก แล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณเกิดกดเยอะ เท่านี้คุณก็จะสามารถซื้อได้ทุกอย่างแล้วนะครับ ซื้อได้หมดครับ สบายเลยครับชีวิต
แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ
โหมีหนวดแม่งทุเรศ
เราไม่ต่างกันลมเย็นที่เธอสัมผัส
โอเค อยากเราก็ไม่ต้องอะไร เพิ่งเวลสิบห้าเองครับนะเวลสิบห้าอันนี้นะถ้าเกิดคนกดเยอะมันก็จะขึ้นให้เยอะนะครับ แอปนี้มีชื่อเอ้ไม่ใช่เลยเออใช่ แอปนี้มีชื่อว่า LocallAPStore นะครับ เป็นแอปแฮกใน Cydia นะครับ คุณต้องโหลดตัวนี้มานะครับ เนี่ย ตัวนี้มานะครับ เราก็ต้อง add source add นู่น add นี่นะครับ คุณคุณไปดูคลิปอื่นก็ได้ครับ เพราะ ผมสอนไม่ได้ครับ สอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งครับ เข้าไปใน Cydia ทีไรแม่งเด้งทุกทีเลยครับ เวลาเวลา cast อะครับ นี่ครับ แอปนี้ครับ LocallAPStore เนี่ยครับ ถ้าเกิดคนโหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณก็กดเปิดให้หมดเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะแฮกเกมได้นะครับ นี่ พวกเกมไลน์นี่แฮกไม่ได้นะครับ แฮกยากเลย เกมนี้แฮกได้ เกมนี้แฮกได้ แฮกได้เฉพาะเกมกากๆไม่ดังๆนะ แต่เกมโพนี่ก็ดังอยู่ แต่ว่าแฮกได้นะครับ ก็ง่ายอะครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ